สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยามเที่ยงพี่น้อง พักเที่ยงแล้วตอน 12 โมงพี่น้อง มื้อนี้เพราะว่าหิวข้าวพี่น้อง ให้ภรรยาไปซื้อข้าวก็บ่เห็นมาจักเทื่อมื้อนี้ หิวก็หิว จักมันเป็นแนวใด เดี๋ยวสิย่างไปตามเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ เป็นแนวใด ยังไปโดนคักแท้ ย่างมาแล้วพุ้นพี่น้อง พุ้นมาแล้ว เร็วๆ เนี่ย หิวข้าวเร็วๆ เนี่ย หิวข้าวเร็วๆ เนี่ย หิวข้าวเร็วๆ เร็วๆ เนี่ย หิวข้าว มันยังไปโดนแท้
เอ้า ถ่าคิวอยู่
เอามาแล้วพี่น้อง แนวกินไปซื้อมาก็โดนคัก
เอาก็ถ่าคิวก็สิฮอดคิวเนาะ
เออ คนอยากก็อยาก เอามา มา มา น้องกิน เปิดสู้พี่ ได้หยังกินแล้วมื้อนี้ อยู่ไกลอยู่กวาง อ่ะ ทอดหมู
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว ข้าวเหนียวซื้อเขา
อ๋อ ซื้อเขา
มา
สองห่อก็พอ บ่ค่อย
กินข้าวมื้อนี้พี่น้อง แซ่บบ่ ไปสั่งเขาว่าไง
ตำบักถั่วครกหนึ่ง เอาบ่เผ็ด
เสียงนกเสียงหนูก็ฮ้องดังๆ บรรยากาศอยู่หลังหม่องเฮ็ดงาน กำแพงนี่พี่น้อง เป็นป่า
เสียงเขียดน้อยฮ้อง
บ่ นก จักมันนกอีหยัง
นึกว่าเสียงเขียด
อีกมุมหนึ่งมื้อนี้พี่น้อง ตำบักถั่ว
มาแล้วพี่น้องกินข้าว
ตำบักถั่วปิ้งไก่
ตำบักถั่ว
หน้าตา <laughs> เอามุมนี้นะ โอ้ ใส่ตำบักถั่ว พี่น้องเบิ่งนำเนี่ย ซื้อเข้ามา คือไปหล่นเนี่ย
แม่ค้ามีคิว ไม่บอกกระเทียม
ทอดไก่ก็แซ่บอยู่ เนื้อก็นุ่มดี
เนื้อสะโพก สะโพกไก่ทอด
คักเนาะ
สั่งเผ็ดกันมื้อนี้โหสั่งมาบ่เผ็ดมื้อนี้ ย่านแสบท้อง
มีจังเม็ด
บ่รู้แม่ค่ะใส่จักเม็ดบ่3เม็ดมั้ง มื้อนี้สั่งบ่เผ็ดย่านแสบท้อง
สองคน ไปหมดเนี่ย ไก่เนี่ย กรอบๆดี ตอนปูเนี่ยเข้มหลาย
ชิมเบิ่งชิมนี่ค่ะ
เฮ้ย
อ๋อมีชิมเบิ่ง
บอก
อ๋อชิมเบิ่ง
เข้ม เข้ม
อืม ปูจืด
จังวะ
อืมปูจืด
เออ
จืดเหรอ
บอกเข้มว่ะ
ปูจืด
อืม
ถ้าร้านอื่นบ่เนี่ยร้านนี้ปูจืดมั้ง
อืม
นะ
เดี๋ยว มันก็เอียง ได้อยู่
เอาเบิ่งอื่นบ่
เหมือนกรอบๆดูสักคำ
อืมอืมอืมหอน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 
หนังไก่กับกรอบอยู่เนี่ย
กรอบไหม
อืม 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 ข่าวหมดแล้ว
อิ่มละ
ซื้อมาหน่อยโพด
สองห่อ
โอ้ ไก่เขาเจ้านัวดี ทอดดี นัว
อิ่มแล้วเรียบร้อย
เอา
เอาเบิดได้บอกไก่
กินแล้วกันนี้ ไปไกล
โอ้ยไรเสย
หยอกเลยพี่น้องหยอก
<laughs> ซื้อมาให้กินแล้วก็ไล่เสย
อืม
กินน้ำไหมไปกินน้ำไหม
ไปข้าเจ้า เอาหนังมาสุกกินเลยนะ เออ ไก่เขาเจ้านุ่มดี เสียงกดน้ำ
น้ำจ้ะ ไปเฮ็ดงานก่อนเด้
อ ขอบคุณครับ เนื้อไก่เขาเจ้านุ่มดีพี่น้อง คักอยู่ ฮ้อนๆ สะโพกไก่ทอด ตำถั่วปูจืด แซ่บอยู่ อิ่มแล้ว กินน้ำก่อน อิ่มแล้ว ลงได้พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องที่มา ที่สละเวลาอันมีคุณค่าของท่านเข้ามาชมคลิปของบ่าวโบ้กับสาวพลอยนะพี่น้อง สำหรับ EP นี้ คลิปนี้สิลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้าสิพาพี่น้องแต่งแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดงานช่วงพักเที่ยง ก็เลยได้เมนูซื้อเข้ามาแบบนี้พี่น้อง ไปแล้ว สบายดี สวัสดีครับ